ภาพยนตร์อวกาศเรื่องแรกของไทยครับ ถ้าคุณไปปฏิบัติหน้าที่อยู่นอกอวกาศแล้วขาดการติดต่อกับคนในประเทศ คุณจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ ภาพยนตร์ไซไฟอีกหนึ่งเรื่องของไทยครับที่น่าสนใจมากๆของปีนี้ครับ ชื่อเรื่องว่ายูเรนัสครับ อยากให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมครับ แล้วออกเดินทางไปกับ สอง นักบินอวกาศนี้ครับ ออกไปปฏิบัติภารกิจและเผชิญกับอุปสรรคที่ใหญ่มากๆครับเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อความรักกับความจากลา
ครับทุกคน
มันเป็นสองสิ่งที่คนเราไม่อยากพบเจอครับเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรครับ
ถ้า
คนไทยไปอยู่นอกอวกาศเป็นเรื่องยากครับทุกคน แต่หนังเรื่องนี้จะพาคุณไปท่องอวกาศ ยังพบกับอุปสรรคที่คาดไม่ถึง ไปติดตามได้ในหนังเรื่องยูเรนัส สี่ กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
Executing a spacewalk.
Cat.